สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วครับพี่ครับ อะไรนะข้าวต้มมัด ผีผ้าห่ม FC ครับอีดำแจ๊ะออกมาเล่านิทานนะครับ เรื่องข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ ผีผ้าห่มนะครับ ว่ามีการนอนแก้ผ้ากอดกันกลางบ้าน ในบริเวณบ้านนั้นก็จะมีรูปคนตุยเต็มรอบบ้านไปหมดเลย ไม่รู้ว่าพูดถึงร้อยเอ็ดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ นี่ผมเดานะ ตอนนี้คือเมื่อเช้าเนี่ยออกมาเล่นร้อยเอ็ดใหญ่เลย ออกมาเล่นน้องบูมใหญ่เลยนะครับ นะ ก็ดิ้นแล้วเห็นไหม ออกไปน้องบูมนะว่า เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนหนูได้คุยกับไก่ตาฟางนะคะว่าที่ร้านพี่มีอึ่งไหม มีอึ่งแล้วก็มี คางคกไหม คางคกก็เปรียบเหมือนน้องบูมอ่ะเข้าใจปะไอ้แคะอะไรอย่างเงี้ย มีคางคกไหมมีอึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ไก่ตาฟางก็บอกว่าไก่ตาฟางบอกว่า ไม่มีเคยเอามาขายอยู่แต่ว่าขายไม่ได้ก็เลยเอาไปทิ้งแล้ว นะอันนี้หนูมีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะนิทานเรื่องข้าวต้มมัดนะคะ กอดกันกลมเลย อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง นะคะ แล้วก็ นอนกอดกันกลางบ้าน อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ มันพยายามจะสื่อถึงใคร ใครวะก็น่าจะเป็นน้องบูมแหละช่วงนั้นน้องบูมสนิทกับมันไปไหนมาไหนกับมัน เห็นปะ ออกมาเล่นน้องบูมนะนี่ผมว่าน่าจะน้องบูมนะไม่ได้น้องบูมว่าเป็นใครอ่ะ แต่เจ้าตัวน่าจะรู้อ่ะนะบูมน่าจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับนะ บูมมันยังไม่ตื่นนะบูมตื่นแล้วถามได้ ข้าวต้มมัดคืออะไร มันคืออะไร นะครับ เราก็ยังรอฟัง นะรอฟังรออะไรกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวก็รอเดี๋ยวน้องบูมขึ้นมาก็น่าจะรู้แล้วครับว่าอะไร ต้มมัดคืออะไร ทำไมอ่ะขับเป็นผัวเมียกันนอนกอดกลางบ้านเป็นไรอ่ะ มันแปลกตรงไหนอ่ะมันไม่แปลกนะ จริงป่ะ เออ เป็นผัวเมียกันเขานอนกอดกัน น้องบูมกับน้องหมวยจะนอนกอดกันมันผิดตรงไหนอ่ะ น้องผัวเมียกันน่ะไม่ได้ไปกอดกันไปไก่ตาฟางอ่ะ ผัวชาวบ้านเขาอ่ะใช่ป่ะ เออ มันได้ไปกอดไว้ไก่ตาฟางอะไรอ่ะ เออ นั่นนี่ไก่ตาฟางนี่เป็นผัวชาวบ้านเขานะ คือ ออกมาเล่านิทานข้าวต้มมัด แล้วก็ผีผ้าห่ม ไม่รู้ว่าเล่าใส่ไข่เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่าเล่าใส่ไข่เดี๋ยวก็รู้นะผมมองว่าเดี๋ยวบูมตื่นก็รู้ มันก็ไม่น่ามีอะไร มันเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวบูมตื่นมาเดี๋ยวก็รู้ นะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับพี่ซี เดี๋ยวรอให้น้องบูมตื่นก่อนว่า ไอ้ข้าวต้มมัดคืออะไร ตอนนี้แพรกำลังลากไว้สิครับนะนอนสบายเย็นๆ ไหนสิครับนะก็ ฝากไว้คิดนะครับนะ ข้าวต้มมัดผีผ้าห่ม งงนะ ข้าวต้มมัดกับผีผ้าห่มคืออะไร นะครับสิครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ได้รู้ครับเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันครับนะ ว่าอะไรเป็นอะไรครับนะ น่าจะออกมาแซวน้องบูมแหละดูทรงแล้วผมดูทรงนะ น่าจะแซวอ่ะ น่าจะแซวน้องบูมแหละน่าจะ ไม่รู้ว่ามันหมายถึงใครนะ ไอ้ข้าวต้มมัดเนี่ย ข้าวต้มมัดกับผีผ้าห่ม มันพยายามสื่อว่านอนกอดกันนอนอะไรกันในบ้านถ้ากอดกันมันก็ไม่ได้ยากถึงจะมีอะไรกันถึงจะซี่กันมันก็ไม่ได้แปลก ผัวเมียกันนะจริงปะ แต่ถ้าไม่ให้ผัวเมียกันแล้วไปมีชู้กันนี่ไม่น่าอายนะโดยเฉพาะอีดำแจ๊ะ นะ ยิง โดยเฉพาะอีดำแจ๊ะนี่ไม่ได้เลยนะผมบอกเลยนะ เพราะนั้นก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยครับนะวันนี้ก็ เห็นมันนั่งพูดแล้วผมเห็นมันนั่งเล่านิทานแล้วผมเห็นแล้วมัน คือตอนนี้ออกมาโจมตีนะครับน้องบูมยังหนักเลยนะ เหมือนตอนที่ผมโดนโจมตีอ่ะ ตอนนั้นผมโดนหลายทาง ตอนที่ผมโดนโจมตีอ่ะมีทั้งไอ้เกิบ ไอ้กด นะครับแล้วก็อีบานแล้วก็มันโจมตีผมโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นน้องบูมนะก็ให้กำลังใจน้องบูมไปสิครับนะให้กำลังใจน้องบูมไป นะครับคือมันพวกนี้มันแพ้ความจริง ครับมันแพ้ความจริงมันรู้ว่ามันตีใหม่ชาววันไม่ได้มันทำอะไรใหม่ชาววันไม่ได้ นะครับพอยิ่งทำอะไรใหม่ชาววันใหม่ชาววันยิ่งขุด จำไว้นะ ครับ ยิ่งทำอะไรใหม่ชาววันใหม่ชาววันยิ่งขุดเพราะฉะนั้นมันก็ทำอะไรใหม่ไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้มาตีบูมตีผมนี่แหละ นะครับนะผมก็ไม่มีเรื่องอะไรนะ ทองโกงแชร์ทองปลอมแชร์ผมก็ไม่ได้ไปโกงใครนะเขาเคลียร์หมดแล้ว ไม่มีประวัตินะครับให้มาเช็คได้ไม่มี นะ มันก็จะเล่นแบบเนี้ย มันก็ทำแบบนี้ตลอดเลย นะสิเพราะฉะนั้น วันนี้ผมอยากให้ทุกคนอ่ะได้ดูว่าตอนนี้มันเราโจมตีน้องชายผมอย่างหนัก เอาเลยครับให้มันตีนะครับมันยิ่งตีมันยิ่งเละเพราะว่าข้อมูลอ่ะอยู่ที่น้องบูมเต็มคาราเบลเลยนะเรื่องข้อมูลต่างๆเรื่องผัวมันอดีตผัวมันอ่ะ เต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นมันยิ่งปล่อยให้มันนั่นไป มันนั่นมันก็ยิ่งเละนะครับพี่ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ทุกคนคิดด้วยนะครับนะในนิทานเรื่องนี้ คนนะทำดีมันก็ได้ดีครับมันทำไม่ดี นะครับพี่ ความลับเนี่ยนะมันอยู่ที่กุมารแคะเนี่ยเต็มพิกัด นะ สำหรับข้อมูลเนี่ยอยู่เต็มพิกัดเดี๋ยวอยู่ที่ กุมารแคะเต็มเลย กุมารโข่งก็พอที่จะรู้บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็เรื่องนี้ก็ต้องให้กุมารแคะคนเปิดเราให้ตาม นะ นายสี่ก็ ตอนนี้ผีผ้าห่มก็มานะนิทานข้าวต้มมัดก็มานะครับ น่าจะเป็นการแซะน้องบูมแหละผมดูแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนางสนิทกันนะครับช่วงนั้นเขาสนิทกันช่วงนั้นเขาไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่นะน่าจะเป็นการเรื่องนี้แหละ น่าจะเป็นเรื่องการที่ไปเที่ยวกันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนายสี่นะก็ เดี๋ยวผมขอลงไปกินข้าวก่อนนะครับนะกินข้าวต้มก่อนนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในพีต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปน้องบูมมาลงให้ดูในช่วงที่น้องบูมพูดความจริงมันเปิดขึ้นมาให้เราเห็นทีนิดทีนิดนะครับนะทุกท่านก็ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยครับนะใครทำดีได้ดีครับใครทำไม่ดีก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ วันนี้นางออกมาเล่านิทานข้าวต้มมัดเนี่ยมันสื่อนัยยะอะไร เดี๋ยวไม่ชาวบ้านคงจะเอามาให้เรารู้กันครับว่าไอ้ข้าวต้มมัดกับผีผ้าห่มเนี่ยคือใคร เดี๋ยวไม่ก็คงจะติดต่อไปหาบูมแหละนะครับหลังบ้านเหมือนเดิม คือเก่าคือเก่าพี่น้องคือเก่านะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูครับเดี๋ยวเขารอดูนะวันนี้นะครับร้อยเอ็ดจัดหนักจัดเต็มแน่ครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับ ใครทำดีก็ได้ดีครับนะใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้นมึงด่าเขาได้ เวลาเขาด่ากลับแฉกลับเอาความจริงตบหน้า อย่าร้อน ลงข้าวเสร็จยังไปกินข้าวกันดีป่ะไปเด็กกินข้าวต้มเร็วโอเคพี่ครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะเจอกันใหม่วีต่อไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับทุกท่าน